ไม่ทราบว่าจะเล่นทางไหนกันเหรอ มันไม่มีทางจะเล่น เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับอยู่ในเกม Call of Duty อีกแล้วนะครับวันนี้ เอาละเราจะมาเล่นกันนะครับไม่รู้โหมดอะไรสุ่มเลยแล้วกันจัดไปครับ พอเราไม่เลือกห้องมันก็จะหาห้องง่ายอะนะ เข้ามากลางทางอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมช่วงนี้เข้ามากลางทางบ่อยจังวะเฮ้ยกระตุก เกือบไปแล้ว ทำไมชอบเข้ามากลางทางจังเลยเว้ย แบบนี้ผมก็แย่นะนี่ ทำไมถึงเข้ามากลางทางหรือ เข้ามากลางทางผมก็แย่สิแบบนี้ เอาหลังโถเอ้ย มันติดช่อง หินเกาะเล็กน้อย จะไปทางไหนดี หินมันเกาะหลัง นี่ไงตัวในบ้านอะ อือหือ อ่าฮืออ่าฮะ อยู่บนเหรอ มันส่งแสงเรืองรอง ฮ่าฮ่า ว้าย ไปไหนละ อุ้ยเดี๋ยวกระสุนหมด ขอเวลา ขอเวลา กระสุนโหลดแป๊บ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งทะลวงเข้ามา ผมยังไม่พร้อม อย่าทำร้ายผม ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเว้ยเฮ้ย นี่ไม่ใช่เพื่อนดีหว่ามึงเป็นใครนี่ นี่ไง คนไม่ใช่เพื่อนก็ตกอะไรตกใจดิคนเขาตกใจรู้เปล่า ไม่ใช่เพื่อนอยู่ดีๆมาทักทายอยู่ดีๆก็มาทักทายโยนไป ลาก่อน ฮ่าฮ่า ได้ไปอีกหนึ่งตัว ว้าอยู่นี่เอง นี่แน่นี่แน่โอ้โหหลังแอนหลังแอน จบเร็วจังแน่ละมันเข้ามากลางทางนี่มาครับอันนี้เข้าช่วงต้นเกมใช่ไหมไม่เข้ากลางเกมแล้วนะโอเคดีเลย ขอแบบโชว์แบบจัดเต็มไปเลยแล้วกันนะ มา มันได้เล่นแป๊บเดียวเองอะเมื่อสักครู่อะเขาเล่นกันมาตั้งกลางเกมแล้วอะ เราเข้ามากลางเกมมันก็จบไวสิเอ้า เฮ้ยอะไรวะตายแล้วครับ อะไรวะอยู่ดีๆก็หยุดเป็นอย่างนี้หลายรอบเลยนะ อยู่ดีๆภาพหยุดอะภาพหยุดแล้วตายเลยอะ งงมาก งงมากภาพหยุดแล้วตายอะ โอ้โห ทำไมสกอร์มัน แย่ขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย นี่มันสงครามปั่นประสาทชัดๆ เอ้า โหไม่ธรรมดาว่ะ ช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่ สูสียิ่งนัก อย่าเพิ่งอย่ายิง กระสุนหมดเห็นปะเนี่ย เห็นเปล่าว่ากระสุนหมดอ่ะ ยังจะมายิงอีกเหรอ ใจดำไปเปล่า เรากำลังกระสุนหมดอ่ะแก หายไปไหนหมดวะ จังหวะนี้น่ากลัวมากเลยนะ กลับหลังหัน กลับหลังหันเลย มันแปลกๆอ่ะ เฮ้ย เร็ว กล้องซูมได้ขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมซูมได้ลึกจังวะ จริงๆระยะไกลขนาดนั้นผมยิงไม่น่าถูกนะ แต่อย่างว่าฝีมือเขามันฉกาจ ฝีมือฉกาจเหรอ มองดีๆเถอะ เผื่อมีพวกลับหลังเข้ามา พวกที่เขาจะเข้าข้างหลังอะนะ เรดาร์ก็ใช้ไม่ได้ด้วย เซ็งจริง ไม่ทราบว่าจะเล่นทางไหนกันเหรอ มันไม่มีทางจะเล่น โอ้โห ทำไมเล่นระยะไกลได้อ่ะ กล้องผมนี่โคตรจะส่ายเลยนะถ้าเล่นระยะนี้ เฮ้ยมันรอดไปได้เหรอไม่จริงนะ ไม่โดนเลยอ่ะ บอกแล้วระยะไกลไม่ถนัด มันต้องประชิด ถ้าไกลไม่ได้ก็ต้องประชิด สกอร์เขานำหนักมาก โอ้ย ไม่วันเร็วจัง โผล่มาแล้วเอาเลยเหรอ บัดซบเอ้ย เฮ้ย ทำไมระเบิดมันเยอะจังวะ ตีตื้นทันไหมเนี่ย เอ้า เฮ้ย ระเบิดมึงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเนี่ย ยิงอยู่ดีๆจะยิงตายแล้วดันมีระเบิด ทำไมระเบิดเยอะอะไรอย่างนั้น กว่าจะเล่นปืนนี้รู้ไหมมันยากแค่ไหน ปืนช็อตสายฟ้าเนี่ย คราวหลังไม่เอามาเล่นละ ลืมเปลี่ยนปืน อะไร แพ้เหรอ โอ้10 ตัวเองโถเอ้ย แต่ยอมรับครับ ยอมรับความพ่ายแพ้ครับผม เท่านี้ละกัน ไหนขอดูดิฉากตายเป็นยังไง ว้าว เล็งหัวด้วย สุดจัดมาก โอเค ยอมรับความพ่ายแพ้ครับ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากสนับสนุนสามารถกด โดเนท ได้ที่ลิงก์ QR Code ที่ QR Code ด้านหน้าจอนี่ครับ หรือไม่ก็เลื่อนไปดูใต้ description นะครับ จะมีลิงก์อยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกัน ฝากสนับสนุนหน่อยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าถ้าผมว่างครับ บายครับผม